จัดไป 1 มิลลิกุย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว bunnynew ทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับทาง FIFA Online 3 นะครับ เขาก็ได้มีการแจกของฟรีอีกแล้วนะ เป็นไอเทม VIP นะครับ 3 วันนะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้รับนะครับ ก็สามารถเข้าเกมไปรับรางวัลได้เลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับการใช้ VIP นะครับผมแล้วก็เทคนิคของการตีบวกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะตีบวกให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าผมมีเทคนิคตีบวกยังไงนะ ให้เราได้กำไรนะครับ แล้วก็ไม่เจ๊งเนาะ นี่ก็เป็นอัลเกโลนะ1บวก1นะครับผม เทคนิคการตีบวก2นะ ผมจะใช้1บวก1นะครับ พอเราบวกเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากลับไปหน้าเริ่มเกมนะ นี่แล้วเราก็เข้ามาใหม่นะครับผม เทคนิคนี้ผมก็ใช้บ่อยนะ ส่วนใหญ่จะติดนะครับ ประมาณ 90% เลยแหละนะครับ จากที่ผมลองทำมานะ อันนี้จะเป็นสำหรับ1บวก1เท่านั้นนะ นี่ครับ ตัวที่2ก็ติดไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูตัวที่3กันนะ มาแล้วครับ เราจะดูว่าจะติดไหมนะ อันนี้คือการบวก2นะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้เทคนิคอื่นๆนะครับ ก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังใน Channel ได้นะครับผม ก็มีเทคนิคการสอนเทคนิคต่างๆมากมายนะครับผม โอเค นี่ก็ติดไป4ตัวแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะครับผม ลืมออกนะ โอเคครับ เข้ามาใหม่นะ นี่ครับ เป็นเทคนิคที่ง่ายมากนะครับผม ปึ๊บ แล้วพอเมื่อเรามี VIP นะครับ เวลาเราขายนักเตะเนาะ มันก็จะเหมือนเป็นการลดการเสียค่าในหน้านะครับผม เราก็จะได้เงินเยอะขึ้นนะครับผม ก็ติดไปอีก1ตัวนะ อันนี้ไม่มีการตัดต่อนะครับผม เนี่ยนะครับ เพราะว่าตีบวก เรื่อยๆเลยนะครับผม อาจจะสังเกตนะ นี่ครับ ติดทุกตัวเลยนะ จากนั้นนะครับ ก็ให้เราบวก3เนาะ การบวก3นะครับ สมมุติว่า เราใช้แต้มนะ2บวก2เนี่ย มันก็จะติด 100% นะครับผม ถ้าเราใช้ไอเทมอัปเกรดด้วยนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะ ว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์ติดไหมนะ ในแต่ละแบบนะครับ เดี๋ยวลองดูแบบ 100% ก่อนนะ อย่างนี้ก็ติดแน่นอนนะ โอเค บวก3มาแล้วนะครับผม อันนี้เราก็ได้บวก3ไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ใช้2บวก2เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลองแบบไม่ใช้แต้มนะ อันนี้เราจะใช้เฉพาะเป็นไอเทมนะ ไอเทมอัปเกรดนะครับ ซึ่งมันก็สามารถหาได้ง่ายเนาะ มันก็มีแจกทุกวันนะครับผม ตามกิจกรรมการเล่นนะ ทั้งในคอมในโทรศัพท์นะครับ โอเคครับผม ก็ติดไปนะ มันก็มีเปอร์เซ็นต์ติดค่อนข้างเยอะนะครับ2บวก2นะ ถ้าเราเอา2บวก1เนี่ย มันก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์แตกมากกว่านะครับผม นี่ครับ เราก็ออกไปหน้าแรกก่อนนะ เดี๋ยวเราลองมาดู3บวก3นะครับ เรามีแต้มแล้วก็ใช้แต้มไปเลยนะครับผม มีไอเทมอัปเกรดเราก็ใช้ไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเราเนาะ เนี่ยครับ เราก็เอาใช้3บวก3นะครับ เพราะว่าไอการบวก2เนี่ย มันเทคนิคที่ผมบอกไปเนี่ย มันสามารถใช้ได้นะครับ ใช้ได้ค่อนข้างดีเลยแหละ สมมุติถ้าเพื่อนๆมีทุนหน่อยนะครับ ก็สามารถซื้อตัวแพงๆเนาะ ตัวละล้าน 2 ล้านมาตีบวกได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวแพงเกินไปมันก็ถ้ามันแตกขึ้นมามันจะไม่คุ้มค่ากันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูบวก5กันนะ จากที่เราลงทุนไปประมาณ2ล้านนะ <laughs> ตอนนี้เราจะได้16ล้านไหมนะครับผม โอเคครับ4บวก3นะ ที่ผมใช้บ่อยก็คือชน5ทีนะครับ4บวก3เนาะ ถ้าเป็นบวก2บวก3เนี่ยจะชน1ทีนะ หรือไม่ก็3ทีนะครับผม แล้วแต่ความรู้สึกของเราเนาะ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม จาก2ล้านนะ เป็น16ล้านนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงเนาะ จากนั้นนะครับ ก็ให้เราเอาไอ้เจ้าตัวที่เราบวกได้นะครับ ไปขายนะ หรือว่าเราจะเอาไปใช้ก็ได้นะครับผม เพราะว่าถ้าเราเอาไปขายเนี่ย มันจะได้ราคาค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเรามี VIP เนาะ 3 วันเนาะ เราก็สามารถหาตังค์ได้จาก VIP ที่เราได้มาจากทางที่เขาแจกเนาะ ดีกว่าปล่อยให้มันหมดไปนะครับ ในแต่ละวันเนาะ อีกอย่างก็คือให้เราไปเล่นในคอมนะ มันก็จะมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะนะครับผม สำหรับคนที่ว่างๆเนาะ ส่วนตัวผมเองก็ไม่ค่อยว่างเล่นในคอมนะครับผม ช่วงนี้ก็ติดสงกรานต์นะ ไปต่างจังหวัดนะครับผม โอเคครับ อีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับการ หาเงินเนาะ ก็คือการแลกเปลี่ยนนะครับ เมื่อเราได้ VIP มา 3 วันใช่ไหม แล้วก็สามารถเอามาแลกเปลี่ยนได้นะ เพราะว่า VIP ปกติเนี่ยเราต้องเติมเงินนะครับผม อันนี้ก็สำหรับคนที่ไม่มีเงินเติมนะครับ หรือสำหรับคนที่งบน้อยนะ ก็สามารถเอามาแลกเปลี่ยนได้นะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ ในการกอบโกยกำไรเนาะ นี่ครับก็มีแสงส้ม 2 อันนะครับผม เป็นมาริโอนอยเออร์นะครับ บวก 6 อยู่ที่ 41M นะ บาร์เซโลนาเป็นอะไร เป็นลาฟินยานะ 51M เลยนะครับผม ถือว่าใช้ได้นะ รับมาก่อนครับ บวก 6 นะครับผม ID ต่อมาครับ อยู่กับแมวมอง VIP นะครับผม กดไปเลยนะ 28M นะครับผม โอเค quest ครบนะ โอ้ ไม่มีแสงเลยนะครับ เราอาจจะได้เป็นการ์ดเงินนะ นี่ไง เงิน 22M นะครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะ เพราะว่าถ้าเราเอานักเตะ 28M ไปขายเนี่ย ยังไงเราก็ได้ไม่น่าถึง 22M เนาะ ถ้าเราแบบไม่มี PC ด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็ใช้ได้นะ 22M เนี่ย รวมกับ VIP เนาะ เราจะได้เปิด 4 ใบนะครับ ถ้าเรามี VIP แต่ถ้าเราไม่มี VIP เนี่ย เราจะเปิดได้แค่ 3 ใบนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู ID ต่อมานะ อยู่กับ Arturo Vidal นะ 87M นะ รอบนี้นะครับผม เราจะดูกันว่าเราจะเจ๊งมากหรือเจ๊งน้อยขนาดไหนนะครับ โอเค มาแล้วนะ อยู่ที่บาร์เซโลนานะครับ แสงทองนะ จะเป็นอะไร เป็น แดนนี่ อัลเวสนะครับ บวก 4 นะ ก็พอได้ครับ ขาดทุนไม่เยอะเนาะ ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับ พอสมควรเนาะว่าการแลกเปลี่ยนกับการตีบวกเนี่ย ว่าอันไหนดีกว่ากันเนาะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับผม แต่สำหรับตัวผมนะ ผมว่าการแลกเปลี่ยนนะ มันประมาณว่าการแลกเนี่ยยังไงเราก็ได้ไง มันไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ว่าไอ้การตีบวกเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะแตกได้บวก0นะครับผม ก็คือมันก็จะไม่ได้อะไรเลยเนาะ มันก็อยู่ที่ดวงของแต่ละคนนะครับ แต่ตัวผมชอบก็ชอบการตีบวกเนาะ ผมชอบเสี่ยงดวงนะ <laughs> การแลกเปลี่ยนมันเหมือนกับเราจะได้ตัวอะไรไม่รู้นะ แต่การตีบวกเนี่ยเราจะได้ตัวที่เราตั้งใจที่เราจะตีนะ มันก็ดีคนละแบบเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ID ต่อมานะ 29M นะครับผม แสงทองอยู่ที่เชลซีและโรม่านะครับผม เชลซีเป็นเอเดนฮาซานะ รู้สึกว่าอันนี้ quest จะไม่ครบด้วยนะ <laughs> แต่ได้กำไรมาค่อนข้างใช้ได้เลยนะ กับฟรานเชสโกตอตตินะ บวก 5 นะครับ ปี 07 นะ